ความสำเร็จมักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องแลกมาด้วยความมานะพยายาม การทำงานหนักหรือการเสียสละบางสิ่งบางอย่างแต่ในความจริงแล้ว ความขี้เกียจ ก็สามารถกลายเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่พาเราไปสู่เป้าหมายได้เช่นกันถ้าเรารู้จักใช้มันให้ถูกวิธีความขี้เกียจไม่จำเป็นต้องหมายถึงการไม่ทำอะไรเลย แต่อาจหมายถึงการเลือกทำเฉพาะสิ่งที่จำเป็นการหาทางลัดการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด หรือการวางระบบให้สิ่งต่างๆทำงานแทนตัวเราได้ความสำเร็จฉบับคนขี้เกียจจึงไม่ใช่เรื่องเหลวไหล หากแต่คือการเดินทางอีกแบบหนึ่งที่อาศัยความคิดมากกว่าการลงมือทำแบบเหน็ดเหนื่อย คนขี้เกียจจำนวนไม่น้อยไม่ได้ไร้ความสามารถพวกเขาเพียงแต่ไม่อยากเสียแรงโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งนี้เองทำให้พวกเขามักมองหาวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ในเวลาที่น้อยที่สุด ยกตัวอย่างเช่นคนขี้เกียจอาจไม่ลุกมาเช็ดโต๊ะทุกวันแต่พวกเขาจะหาวิธีทำให้โต๊ะเปื้อนยากที่สุด เช่นเลือกใช้วัสดุปูโต๊ะกันคราบ หรือเลี่ยงอาหารที่หกเลอะง่ายความขี้เกียจผลักให้พวกเขาออกแบบวิธีใช้ชีวิตที่ไม่ต้องเหนื่อยซ้ำๆ และนั่นก็คือการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพในรูปแบบหนึ่ง ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องหมายถึงการทำทุกอย่างด้วยตัวเองคนขี้เกียจที่ฉลาดจะรู้ว่าอะไรควรทำเอง อะไรควรมอบหมายให้คนอื่น หรือแม้แต่ปล่อยให้ระบบจัดการแทนเช่นการตั้งระบบเตือนอัตโนมัติ การใช้แอปช่วยบริหารเวลาการใช้บริการออนไลน์ที่ลดภาระตัวเองคนกลุ่มนี้อาจดูเหมือนไม่กระตือรือร้น แต่จริงๆแล้วพวกเขาคือผู้วางแผนชีวิตอย่างเป็นระบบพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยฟรีในสิ่งที่ไม่คุ้มค่า นอกจากนั้นคนขี้เกียจมักเป็นนักคิดสร้างสรรค์โดยธรรมชาติเพราะพวกเขาต้องหาทาง หลบเลี่ยงการทำงานหนักแบบเดิมๆให้ได้พวกเขาคิดวิธีที่รวดเร็วกว่าสั้นกว่าหรือใช้แรงน้อยกว่าในการทำสิ่งเดียวกัน ตัวอย่าง เช่นนักประดิษฐ์หลายคนในประวัติศาสตร์ไม่ได้สร้างสิ่งใหม่เพราะรัก ในเทคโนโลยีแต่เพราะพวกเขาเบื่อที่ต้องทำงานบางอย่างซ้ำๆพวกเขาเลยสร้างเครื่องมือขึ้นมาช่วย และเครื่องมือเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกความขี้เกียจจึงอาจเป็นต้นตอของนวัตกรรม ถ้ามันกระตุ้นให้เกิดการคิดแบบใหม่แทนที่จะยอมจำนนกับปัญหา ในด้านเป้าหมายชีวิตคนขี้เกียจที่ฉลาดจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น พวกเขาไม่กระโดดเข้าไปในทุกโอกาสที่เข้ามาแต่จะเลือกเฉพาะสิ่งที่คุ้มค่ากับพลังงาน และเวลาที่จะเสียไปพวกเขาจะถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นคุ้มไหม หรือมีทางไหนที่ง่ายกว่าเร็วกว่าหรือมีคนทำแทนได้บ้าง นี่คือวิธีคิดแบบประหยัดทรัพยากร ซึ่งในโลกธุรกิจกลับกลายเป็นวิธีที่สร้างผลลัพธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือความขี้เกียจที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้น ต้องไม่ใช่ความขี้เกียจที่มาพร้อมความเฉยชาแบบไร้เป้าหมาย แต่มันคือความขี้เกียจที่มีแผนมีการตั้งระบบมีการจัดลำดับความสำคัญ และรู้จักใช้เครื่องมือช่วยเหลือ ความขี้เกียจลักษณะนี้จะนำไปสู่ชีวิตที่ง่ายขึ้น ไม่ใช่ชีวิตที่ว่างเปล่าคนที่อยากประสบความสำเร็จแบบไม่เหนื่อยเกินไป ต้องเริ่มจากการรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ แล้วออกแบบชีวิต ให้พาไปถึงจุดนั้น โดยใช้พลังให้น้อยที่สุด เช่นถ้าอยากมีเงินมากขึ้นแทนที่จะทำงาน3งานเพื่อแลกเงินอาจเลือกศึกษาเรื่องการลงทุน หรือการสร้างรายได้แบบพาสซีฟแทน มันอาจต้องคิดเยอะหน่อยในตอนแรก แต่เมื่อวางระบบได้แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิมอีก ความสำเร็จของคนขี้เกียจจึงไม่ได้มาจากการหนีงาน แต่มาจากการจัดการชีวิตให้มีงานน้อยที่สุด เท่าที่จำเป็นและให้แต่ละงานที่ทำมีประสิทธิภาพสูงสุดเป้าหมายของพวกเขาคือ ใช้แรงให้น้อยที่สุดเพื่อได้ผลลัพธ์มากที่สุด ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นหลักคิดแบบเดียวกับนักบริหารระดับสูงในหลายองค์กร คนขี้เกียจที่เก่งจะไม่ลนลานพวกเขาเงียบแต่คิดลึก ไม่เคลื่อนไหว ถ้าไม่จำเป็นแต่เมื่อขยับก็ขยับอย่างแม่นยำและเด็ดขาด อีกจุดที่น่าสนใจคือคนขี้เกียจมักมีความสามารถในการรู้จักปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้พวกเขาไม่เสียเวลาวุ่นวายกับเรื่องจุกจิก หรือเรื่องที่ไม่เปลี่ยนผับเช่นถ้ารู้ว่าการทะเลาะกับคนในที่ทำงานไม่ช่วยอะไรก็จะหลีกเลี่ยงทันที หรือถ้ารู้ว่าอารมณ์เสียไม่ช่วยให้งานเสร็จก็จะไม่ใส่ใจมากเกินไปความสามารถนี้ทำให้พวกเขามีพื้นที่ในจิตใจมากพอที่จะคิดเรื่องสำคัญจริงๆ คนขี้เกียจจึงอาจเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดีมีสติ และรู้จักวางแผนในระยะยาวได้ดีกว่าคนที่ยุ่งอยู่ตลอดเวลา แม้คนทั่วไปจะมองความขี้เกียจเป็นสิ่งลบแต่ถ้าพิจารณาให้ลึกลงไป จะพบว่าความขี้เกียจนั้นแท้จริงคือแรงผลักดันชนิดหนึ่งที่แตกต่างจากแรงผลักดันแบบไฟแรง การที่ใครบางคนไม่อยากทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆ เพราะรู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยง่ายกลับกลายเป็นเหตุผลให้พวกเขาคิดหาทางทำให้ง่ายขึ้น หรือไม่ต้องทำเลย หากสามารถออกแบบระบบที่ทำงานแทนตนได้ความขี้เกียจจึงไม่ใช่ปัญหา แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ในยุคที่เทคโนโลยีพร้อมช่วยเหลือเกือบทุกอย่างคนขี้เกียจกลับกลายเป็นกลุ่มที่รู้จักเลือกใช้เครื่องมืออัตโนมัติ หรือบริการต่างๆได้อย่างคุ้มค่าเช่นการตั้งค่าระบบเตือนอีเมลแทนการจดจำ การใช้บอทช่วยตอบคำถามในงานบริการลูกค้า หรือแม้แต่การจัดตารางชีวิตผ่านแอปพลิเคชัน แทนการวางแผนด้วยตัวเองทุกวันคนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนที่อยากปล่อยปละละเลยชีวิต แต่พวกเขาต้องการลดภาระที่ไม่จำเป็น เพื่อให้มีพื้นที่สมองไว้สำหรับเรื่องสำคัญจริงๆนั่นเอง นอกจากนี้คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จยังมักรู้จักสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองในแบบไม่ฝืนธรรมชาติ พวกเขาไม่พยายามฝืนตื่นตีห้าเพื่อไปวิ่งถ้ารู้ว่าร่างกายไม่เหมาะกับกิจกรรมแบบนั้น แต่จะหาวิธีที่ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน โดยไม่ต้องเสียแรงมากเกินไปเช่นเลือกออกกำลังกายระหว่างดูซีรีส์หรือใช้ลู่วิ่งในบ้านขณะฟังพอดแคสต์ พวกเขาใช้ความชอบของตัวเองเป็นเครื่องมือโน้มน้าวให้ทำในสิ่งที่ควรทำแทนที่จะกดดัน หรือบังคับตัวเองด้วยวิธีแบบเดิมๆที่ไม่ยั่งยืน การคิดแบบฉลาดขี้เกียจยังสามารถประยุกต์ใช้กับเป้าหมายใหญ่ในชีวิต เช่นการสร้างรายได้ระยะยาวแทนที่จะทำงานหนักวันละ 12 ชั่วโมงเพื่อเงินเดือนจำนวนหนึ่ง คนขี้เกียจบางคนอาจใช้เวลาในช่วงแรกศึกษาการลงทุนในหุ้นการสร้างคอนเทนต์ดิจิทัล หรือการทำธุรกิจแบบอัตโนมัติ เช่นขายของแบบพรีออเดอร์หรือใช้ระบบ Fulfillment ที่ไม่ต้องแพ็คของเองเลย หลังจากวางระบบได้แล้ว พวกเขาก็มีเวลาเหลือสำหรับพักผ่อนคิดไอเดียใหม่ๆ หรือแม้แต่ไม่ทำอะไรเลยแต่เงินยังเข้ามาเรื่อยๆ เพราะระบบทำงานแทน อีกข้อได้เปรียบที่มักมองข้ามคือคนขี้เกียจมักมีความสามารถในการมองภาพรวมได้ดี เพราะพวกเขาไม่อยากลงไปจมอยู่ในรายละเอียดปลีกย่อยพวกเขาจึงวางโครงสร้างจากมุมสูง เพื่อให้แน่ใจว่า ทุกสิ่งสามารถไหลเวียนได้เองโดยที่ตัวเองไม่ต้องเข้าไปอยู่ในกระบวนการทุกขั้นตอนวิธีคิดแบบนี้มักพบในผู้บริหาร หรือนักวางกลยุทธ์ที่เก่ง เพราะพวกเขาไม่ได้เก่งแค่ทำแต่เก่งในการทำให้สิ่งต่างๆทำงานได้เอง ท้ายที่สุดแล้ววิธีสำเร็จฉบับคนขี้เกียจไม่ใช่การหลีกเลี่ยงหน้าที่แต่คือการเลือกจัดการชีวิตด้วยความเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง ไม่ฝืนในสิ่งที่ฝืนไปก็ไม่มีประโยชน์แต่ใช้สติ และความคิดในการปรับเปลี่ยนบริบทให้เหมาะกับตัวเอง คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จจึงไม่ใช่คนที่อยู่เฉยๆแต่คือคนที่วางหมากอย่างชาญฉลาดรู้ว่าเมื่อไรควรเดินเมื่อไรควรหยุด และเมื่อไรควรให้สิ่งอื่นทำงานแทนความขี้เกียจจึงกลายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตแบบมีประสิทธิภาพ และเมื่อใช้อย่างถูกต้องมันก็อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จโดยไม่ต้องเหนื่อยเกินจำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว